สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ time stamp อยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ มาเริ่มกันที่คนโสดนะคะ คนโสดสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไง สามถ้วย Wheel of Fortune หนึ่งเหรียญ โอ้โห ฮอตฮอตเลยนะ ฮอตเลยนะ บอกตรงๆนะคะ มีเกณฑ์จะได้ปาร์ตี้สังสรรค์ด้วยนะ นะ ปาร์ตี้สังสรรค์ เจอคนใหม่ๆ เจอความรักใหม่ๆ ที่ถูกใจด้วยนะ มีโอกาสได้สานต่อด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ถูกใจอย่างเดียว ได้สานต่อด้วยนะจะยังไงต่อก็ก็แล้วแต่หมายถึงแบบอาจจะคุยหรือ หรืออาจจะขยับความสัมพันธ์เลยก็ได้นะคะ ชาวต่างชาติเด่นมาก ต่างชาติต่างภาษานะคะ เกิดขึ้นจากการเดินทาง คือคุณจะต้องมีการเคลื่อนไหวอะ ถ้าคุณอยู่บ้านหรือไปทำงานกลับบ้านไปทำงานแล้วกลับบ้าน วันหยุดอยู่บ้านไม่ออกไปไหน ก็อาจจะไม่ได้เจอสถานการณ์ตรงนี้นะ หน้าไพ่คือสถานการณ์มันจะเป็นลักษณะของการมีการเคลื่อนที่นะคะ ไม่ได้อยู่นิ่งนะคะ และมีการได้เจอกับพบปะสังสรรค์นะคะ งานปาร์ตี้เฉลิมฉลองเด่นมากที่คนเยอะๆนะคะ คุณจะได้เจอคนนั้นชาวต่างชาติ หรือบางคนมีการ plan เดินทางต่างจังหวัด เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะชาวต่างชาติก็เด่นอาจจะได้เจอจากตรงนั้นด้วยนะคะ ติดปัญหาเลยคือบางคนอาจจะไม่ได้มีการออกไปเจอใครนะคะ ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวตามหน้าไพ่ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เจอความตื่นเต้นเร้าใจนะ ความรักใหม่ๆก็จะไม่ได้เข้ามา อันนี้นะคะ โอเค ทีนี้ขอดูคนใหม่ละกันที่เด่นๆนะ สถานการณ์ความรักคนคนนั้นเป็นยังไง แปดไม้ ไพ่พระ เดวิล สองดาบ คนคนนี้ดูไม่ค่อยสันทัดนะ ไม่ค่อยจะสันทัดในเรื่องของการแบบปาร์ตี้สังสรรค์สักเท่าไหร่นะคะ บุคลิกเขาอาจจะเป็นคนที่ที่ดู หรือหรือบุคลิกเขาก็ได้นะ ภายนอกอาจจะดูเป็นคนแบบว่า ดูเฟี้ยวฟ้าว ดูเจ้าชู้ ดูน่าจะแบบ ผ่านโลกมาเยอะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะมีความเหมือนกับว่า ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะเขาค่อนข้างที่จะมีความจริงใจ และมองหาความสัมพันธ์ในลักษณะของความจริงจัง นะคะ อืม ฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจใครจากภายนอกนะ บางคนลุกดูดีมากเลย ดูเป็นคนดีจริงๆแล้วโห อาจจะมีความร้ายเบื้องลึกนะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าทุกคนเป็นอย่างนั้น แต่ว่าหมายถึงการมองคนนะคะ อืม นะ คนคนนี้ค่อนข้างจะบ้างานด้วยซ้ำ นะคะ อืม บ้างานพอสมควรนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของการมาโฟกัสในเรื่องราวความรักเท่าไหร่นะ อืม เนี่ย คุณอาจจะได้เจอเขาในในช่วงงานกลางคืนนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวยามราตรี งานปาร์ตี้สังสรรค์ในตอนกลางคืน คุณก็เจอเขาก็เจอกันนะคะ อืม แต่เขาไม่ได้มาเล่นๆขำๆนะ ดูแล้วอะถ้าเขาถูกใจคือเขาถูกใจเขาอยากสานต่อนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆขำๆนั่นเอง อืม ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึกนะคะ ถ้าเขาเจอคุณแล้วเขาจะคิดรู้สึกอย่างไร เจสค่ะ เด็กถ้วยนะคะ โอ้โห The Star ห้าถ้วย Lovers ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะตัวเขาอะค่ะ เอ่อ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นมาก เป็นคนที่แบบ The Star ดูสวย ดูหล่อ ดูเด่นมาเลย ต้องมีคนชอบเยอะแน่ๆ เขาต้องแป๊กแน่ๆ เขาเขาทำใจไว้เลยอะนะคะ ว่าเขาไม่น่าจะ ไม่น่าจะสมหวังอะคือเขามองว่าคุณไม่น่าจะมองเขาด้วยซ้ำนะคะ อาจจะไม่ได้ชอบเขา อาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณเยอะ อะไรอย่างเงี้ย และแอบมองด้วยนะว่าคุณน่าจะมีแฟนด้วยซ้ำ เขาไม่ได้มองว่าคุณโสดด้วยซ้ำอะนะคะ อ่ะ ดูซิว่าคุณจะคิดและรู้สึกยังไงกับ Emperor คุณเห็นคนคนนี้บอกเลยต่างชาติเด่นมากนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความสุขุมและเป็นผู้ชายนะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความสุขุมนุ่มลึก นะคะ คุณสัมผัสได้อะไรบางอย่างในตัวเขา คุณเห็นเขาปุ๊บคุณรู้สึกว่าใช่อ่ะคนเนี้ย สบตาปิ๊งปิ๊งแล้วรู้สึกว่าใช่เลยนะคะ แต่คุณมองว่าเขาจะสนใจคุณเหรอ ต่างคนต่างมองว่าอีกคนนึงไม่สนใจอ่ะ คุณมองว่าเขาดูไม่ได้สนใจคุณหรือไม่ได้มองมองใครเป็นพิเศษเลยมองว่า เอ๊ะ เขาไม่ได้ชอบฉันหรือเปล่า หรือยังไง นะคะ เขาไม่ได้ชอบฉันหรือเปล่าหรือยังไง แต่จะมีการได้พูดคุยกันใดๆก็คือว่า ต่างคุณอาจจะต้องมีการเปิด เปิดทางให้เขานิดหนึ่งนะคะ เปิดทางให้เขานิดหนึ่ง แต่เขาก็กล้าที่จะคุยอยู่นะ กล้าที่จะคุย กล้าที่จะเข้ามาพูดคุย แต่จะไม่ได้จีบในเชิงรุก มากมายนะคะ มาไปต่อที่บทสรุปค่ะ เป็นยังไงคะ คนโสดธาตุไฟ บทสรุป สี่ไม้เท้านะคะ Wheel of Fortune โอ้โห หกถ้วย บางคนนะคะ จะมีเรื่องราวของคนเก่าๆ วนกลับเข้ามา ให้คุณได้รู้สึก เหมือนหวั่นไหวในใจอีกครั้ง ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็จะเป็นคนใหม่ ที่มีโอกาสได้พัฒนาหรือสานต่อในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ จะมีความรู้สึกดีๆ ให้แก่กันและกัน ทั้งคุณและเขา จะเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบ อืม ใสๆอ่ะ มันเป็นความรักแบบใสๆนะคะ ดูภายนอกจะเฟี้ยวฟ้าวหรือเจอในสถานที่ที่ดูยากที่จะเจอความรักใสๆก็ตาม แต่ ว่านะคะ มีโอกาสได้สานต่อ ธาตุน้ำเด่นมากนะ Let go control issue ค่ะ Pay attention to the red flags นะคะ ในที่นี้ red flag คืออะไร มองว่าน่าจะมีคนเข้ามาหาคุณมากกว่า หนึ่งหรือสองคนขึ้นไป ฉะนั้นคุณจะต้องเช็คดีๆ ดูดีๆว่าคนเนี้ย ที่หน้าไพ่บอกนี่คือคนไหน นะคะ บางคน let go of control issue บางคนไม่กล้า ที่จะออกจาก safe zone ก็คือไม่ออกไปพบเจอใครหรือไม่กล้าที่จะแบบ เปิดใจ อันนี้ก็ทำให้คุณพลาดคนคนนี้ไปได้เลยนะ เพราะจริงๆแล้วคุณกับคนคนนี้มี passion มีแรงส่งของกันและกันอยู่ นะคะ ถ้าใครแบบเจอแล้วแต่ไม่กล้าคุยเราก็ต้องกล้าเปิดนิดนึง นั่นเองเนาะ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ให้สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ สี่ดาบ ไนท์เหรียญนะคะ เด็กถือไม้ ควีนถ้วย แล้วก็สิบเหรียญ อืม ในที่นี้นะคะ energy ชาวธาตุไฟและชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่น ตัวคุณหรือเขานะคะ เอ่อ เมษสิงห์หรือธนู มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์บุคคลเหล่านี้ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณ บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเรียบๆนะ คุยบ้าง ไม่คุยบ้าง ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะคะ เหนื่อยอ่ะว่างก็ทักคุยกัน ว่างก็นัดเจอกันนะคะ ไม่ได้อุ๊ยจะต้องมีนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็ดูไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรในฝั่งของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะ มันเป็นความเคยชินไปแบบสบายๆนะคะ สไตล์มยุรานะคะ สบายๆแบบพี่เบิร์ดธงชัยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่คุณก็รู้สึก happy ดีนะ ไม่ได้รู้สึกขาดอะไร เอ่อ ช่วงของปลายเดือนนี้นะคะ ช่วงปีใหม่ มีเกณฑ์ที่คุณกับเขาจะได้ไปแบบ Happy New Year ด้วยกัน ได้ใช้เวลาไปดูพงดูพลุนะคะ นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปีใหม่ด้วยกันด้วยนะ สิบเหรียญ ค่อนข้างที่จะ fulfill คุณพอสมควร ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกปลงแล้วแหละ เอ๊ะ จะได้ไหมนะ ดูเงียบๆ ดูเขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไร ดูเราก็ไปแบบชิลๆ เราจะได้ใช้เวลาด้วยกันไหม สุดท้ายได้ใช้นะคะ ดูฝั่งเขาสิ หกเหรียญค่ะ เจ็ดไม้ คิงไม้นะคะ คนนี้ค่อนข้างที่จะอะไรอะไรก็งานไปหมดเลยนะคะ อะไรอะไรก็งานเขาพยายามที่จะแบ่งเวลา หาเวลาเพื่อที่จะมาคุยกับคุณ หาเวลาเพื่อที่มาเจอคุณ เอ่อ แบ่งเวลาบางทีมัน มันไม่ว่างจริงๆนะคะ ฝั่งของเขาเนี่ยมีอุปสรรคนะ ที่จะได้มาใช้เวลากับคุณหรือแบบ มาใกล้ชิดหรืออะไรต่างๆ หลักๆจะเป็นเรื่องงานนะ เขาจะยอมทิ้งภาระบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะมาใช้เวลากับคุณ บางคนถ้าอยู่ไกลกันก็อ่ะสละเวลาแบบเออโทรคุยวิดีโอคอลหรืออะไรต่างๆนะคะ สละตรงนั้นเพื่อที่จะมาใช้เวลากับคุณให้เต็มที่ อืม แต่มันเป็นการเสียสละที่เขาเองก็คิดหนัก ชั่งใจหนักเหมือนกัน มันต้องละทิ้งบางอย่าง บางทีเป็นงาน เป็นเงิน หรือเป็นอะไรที่แบบ หรือบางคนอาจจะเป็นเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย ละทิ้งจากเพื่อนฝูงมาเพื่อใช้เวลาตรงนี้ นะคะ มาไปต่อที่ความคิดความรู้สึกค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง เคเจ็ดดาบสามเหรียญ ในช่วงที่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเนี่ย เอาจริงๆนะ เขาก็แอบกังวลนะคะ ว่าคุณจะคุยกับใครไหม จะมีใครมาคุยกับคุณ คุณจะปันใจให้ใครไหม แอบส่องดูซิว่าคุณ เอ่อ มีใครมากดลงกดไลค์มาอะไรคุณหรือเปล่านะคะ เพราะเขาก็กลัวเหมือนกันว่า ไอ้จุดตรงนี้มันจะทำให้คุณเปลี่ยนใจไปจากเขาไหม นะคะ เขาเองก็พยายามที่จะ balance ตัวเอง balance เวลาของตัวเอง แล้วก็พยายามปรับ ปรับตัวปรับจูนหลายๆอย่าง ระหว่างคุณกับเขาให้มันอยู่ในจุดที่สมดุล ถ้าไม่มีเวลาก็พยายามหาเวลามาคุยหรือทำอะไรอย่างอื่น ทดแทนนะคะ เขากลัวว่าคุณจะเดินไปจากเขา คุณกลัวว่าคุณจะเบื่อเขาซะก่อนนะคะ ไปต่อค่ะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาเดท เด็กถ้วยนะคะสิบดาบ ถามว่าคุณนอยไหมคุณก็นอยแหละ แต่คุณค่อนข้างที่จะเคยชินแล้วคุณรู้สึกว่าไอ้ปัญหาตรงเนี้ยถ้าเราไม่สามารถที่จะจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้ ต่อให้ไปเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แล้วเจอประเด็นแบบนี้อีก มันก็ต้องจบเหมือนเดิมหรอก คุณพยายามที่จะเรียนรู้จากเรื่องราวเก่าๆ บทเรียนที่ผ่านผ่านมาจากความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ และพยายามที่จะบิวความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ ให้เป็นแบบ ให้มันอย่างน้อยให้มัน complete ที่สุดถึงมันจะไม่ได้ perfect แต่ พยายามเริ่มต้นอะมองว่าความสัมพันธ์นี้คือการเริ่มต้นใหม่จริงๆของของชีวิตฉัน เอาบทเรียนทุกอย่าง ที่เรียนรู้มาในอดีต เอามาปรับใช้กับความสัมพันธ์นี้ให้เต็มที่ คุณรู้สึกแบบนั้น แล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาเองก็ อาจจะก็พยายามก็พยายาม ในระดับหนึ่ง ไปต่อค่ะ บทสรุป นะคะแปดไม้ โอ้โหไพ่งานมาเต็มเลยอะเรื่องงานจะทำให้มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ นะคะเรื่องงานเอยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เดี๋ยวจะมีการปรับนะปรับบางอย่างให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้น ถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยจากงานนะคะ เราต้องการกำลังใจอันดับแรกเลย เราต้องเติมให้ตัวเองก่อนนะ ไม่ใช่แบบโหยหาให้คนอื่นมาเติมเรา ตลอดมันไม่ใช่เราเติมให้ตัวเองก่อนแล้วเราค่อยไปแบบโอเคเขายังไงเรายังไงอีกทีหนึ่งนะคะเราจะเป็นในเรื่องของการอยากเจออยากจะคุยแต่ติดงานงานยุ่งงานเยอะอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะทั้งฝั่งเราและฝั่งเขา ให้ความรักว่าไงคะ separation นะคะบางคนอาจจะมีการห่างหรือแบบเรียบๆเรื่อยๆคุยกันน้อยสักหน่อยนะคะแต่ช่วงปลายเดือนนะคะมองว่าเดี๋ยวจะมากระชับมิตรนะคะกระชับความสัมพันธ์ถามว่าความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นไหมอาจจะมองว่ายังนะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงส่วนตัวเรื่องของงานหรือสิ่งที่จะต้องโฟกัสตัวเขาเองก็ค่อนข้างจะโฟกัสเรื่องงานนะคะเขาอยากให้ตัวเขามีความมั่นคงก่อนหรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ถ้าไพ่สลับนะคะคุณกับเขามี past life relationship ค่ะคุณกับเขาเนี่ยมีสัญญาณของคู่มาก่อนบางคนเป็นคนรักเก่า นะคะ คนรักเก่าเป็นแฟนเก่า วนกลับมาแต่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักค่ะมาดูกันที่ part ฝั่งคุณ Queen ไม้มาเลยหกถ้วยนะคะเด็กถือดาบ King ถ้วยแล้วก็ The Star นะคะในที่นี้ Energy ชาวธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำค่อนข้างเด่น เมษสิงห์หรือธนูบางกุมเมถุนหรือตุลมีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยดูเหมือนฝั่งคุณจะมีความอ่อนลงในเรื่องของอารมณ์ถ้าก่อนหน้านี้คุณอารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะหงุดหงิดง่ายนะคะหรือมีประเด็นกับคนรักเนี่ยมองว่าฝั่งคุณจะเป็นฝ่ายที่ เริ่มที่จะเย็นลงละ เริ่มที่จะอ่อนลงละยอมให้เขาบ้างละ นะคะหรือมีการปรับ ความเข้าใจ นะคะ อาจจะมีการง้อกันด้วยอืม มองว่าฝั่งคุณนะคะ อืมประคับประคองความสัมพันธ์ยิงยาวไปจนเอ่อจน ปลายเดือนนะคะ สิ้นปีนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังไม่ใช่คาดหวังสิไม่อยากใช้คำนี้สิ่งที่คุณหวังไว้ในความสัมพันธ์สิ่งที่คุณพูดคุย อะไรกันไว้ต่างๆเกี่ยวกับคนรักนะคะมองว่าจะเป็นไปอย่างหวังที่คุณตั้งใจไว้นะคะแต่อีกในหนึ่งคุณคุณอ่าคุณเองอะค่ะอาจจะต้องมีการ balance นิดหนึ่งในเรื่องของความเป็นตัวตนบางทีความธาตุไฟนะมีความร้อนมีความใจร้อนมีความแบบต้องทันใจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการ balance ตรงนี้นะคะ สักนิดหนึ่งเนาะ โอเค ฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไงสี่ไม้เท้าค่ะห้าไม้เท้า อืมเขาจะเหนื่อยใจนิดนึงตรงที่แบบปัญหาเดิมๆนะคะทะเลาะ นะคะมีปากเสียงคุณอาจจะเริ่มอ่อนเยอะเริ่มที่จะอ่อนลงยอมเขาแต่เขาอาจจะมียังฟึดฟัดนิดนึงนะคะยังมีแบบ อารมณ์ยังค้างอยู่บ้างนะคะแต่เขาเองก็อ่อนลงเช่นกันนะคะ เอ่อเรื่องราว นะคะ เขาน่าจะเบื่อกับปัญหาเดิมๆที่ทะเลาะกันอะที่มีประเด็นปัญหากันแล้วเขาไม่อยากให้เอ่อช่วงวันเวลาดีๆมันจะต้องมีปัญหานะคะเขาอยากให้มันเป็นช่วงวันเวลาดีๆที่เราจะมีให้แก่กันจริงๆอะนะคะเขามองว่าความสัมพันธ์นี้คือบ้านนะคือบ้านของเขา คือความสัมพันธ์ที่ที่เป็นบ้านเป็นความอบอุ่นเขาอยากให้มีความอบอุ่นและความรักนะคะหยิบยื่นให้แก่กันและกันมากกว่านะเขาจะพูดรู้เรื่องขึ้นในช่วงสิ้นปีนะคะเขาก็จะอ่อนลงเหมือนกันแต่อาจจะ นั่นแหละเราก็พยายามประคับประคองแล้วก็ balance energy ของเราให้ดีเนาะ แค่นั้นเลยนะคะแล้วทุกอย่างก็จะเป็น The Star อย่างที่คุณหวังไว้ ในความสัมพันธ์ ไปต่อที่ความคิดความรู้สึกระหว่างกันเป็นยังไงฝั่งเขาที่มีต่อคุณค่ะ Judgment Temperance สิบดาบหนึ่งดาบ เขาเองก็พยายามที่จะปรับตัวนะปรับ บางอย่างให้มันโอเคขึ้นนะอะไรที่มันเป็นข้อเสียหรืออะไรเงี้ย และเขาเองก็อยากให้คุณปรับเปลี่ยนบางอย่างเหมือนกันหรือในอีกทางหนึ่งคือเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณนะ นะคะเขารู้สึกว่าคุณเองก็ไม่ได้อยากให้มันมีปัญหาเดิมๆอันนั้นหรอกนะคะที่มันทิ่มแทงใจกันต่างๆอืม เขาไม่อยากให้ปัญหานั้นเกิดขึ้นบางคนเป็นความรักทางไกลมันเคลียร์กันยากนะคะบางคนเนี่ยมีประเด็นปัญหาในเรื่องของการเดินทางด้วยซ้ำเถียงกันค่ะไปที่ไหนยังไง คาดเคลื่อนบ้างปรับเปลี่ยนบ้างอะไรเงี้ยมันทำให้หงุดหงิดซึ่งกันและกันนะคะแต่สุดท้ายก็ลงเอยได้ดีเคลียร์กันได้ไปกันได้นะคะความรู้สึกก็ยังไปต่อได้ฝั่งคุณค่ะ The Star คุณอาจจะมีความคาดหวังนะความหวังกับคาดหวังนี่มัน มีเส้นบางๆกันอยู่นะคะคุณอาจจะมีความคาดหวังค่อนข้างมากในตัวคนรัก นะคะคาดหวังของขวัญ คาดหวังการให้เวลาของเขาให้ความสัมพันธ์ต่างๆให้กับคุณนะคะเลยมีอารมณ์ที่อ่อนไหวง่ายในช่วงนี้อารมณ์อ่อนไหวในเชิงหงุดหงิดในเชิงของความใจร้อนในเชิงของความแบบ ไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะความร้อนตัวตนของคุณออกมาค่อนข้างที่จะเยอะ อืมหรือในทางกลับกันคุณจะรู้สึกว่าเขาเอาแต่ใจก็ได้นะคะ อืมมันก็เลย เป็นจุดที่แบบ อาจจะต้องลดบางอย่างลงอะค่ะเรื่องของความคาดหวังเป็นความหวังแทนจะดีกว่า นะคะยิ่งคาดหวังมาก อะไรที่มันผิดจากความคาดหวังไปนิดนึงเราก็จะรู้สึกละ เซ็งละนะคะ อืมไปต่อค่ะที่บทสรุปนะคะ บทสรุปคนมีคู่ชาวธาตุไฟ แปดดาบ คิงเหรียญ ต้องระมัดระวังคำพูดมากๆนะคะ ช่วงนี้ต่อให้เราอ่อนเราง้อเขา หรือเขาคำพูดไม่ได้คิดอะไรเราก็พยายามปล่อยวางไปนะไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจอะไรกับคำพูดเขามากมาย อะไรที่มันแบบไม่ดีก็ละทิ้งไว้นะคะหลักๆมันมาจากความกังวลในใจของเรา แล้วเราสื่อสารออกไป โดยที่เราสื่อสารความกังวลของเราอะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่เก็ตไงเขาไม่เก็ตไอ้คำที่เราสื่อสารไปเขาฟังไปในทางเดียว เขาฟังไป ในชั้นเดียวอะไม่ได้มากรอง คำพูดหรือเจาะว่าคุณรู้สึกยังไงคุณถึงพูดอย่างนั้นนึกออกไหมนะคะฉะนั้นช่วงนี้จะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดนะคะความกังวลและคำพูด บวกกับว่า balance energy ของตัวเอง balance ตัวตน balance สถานการณ์นิดหนึ่งนะคะแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่คุณหวังเอาไว้ในช่วงสิ้นปีนี้ separation ขึ้นมาอีกแล้ว finance and อ่า finance and career children นะคะในที่นี้มีมี energy ของความเป็นเด็กสูงอะนะคะมีความเป็นเด็กสูงอ่าใครบางคนไม่ว่าคุณหรือเขานะคะมีความเอาแต่ใจมีความเป็นเด็กในตัวเองสูงเราจะต้องใช้ความเข้าใจมากสักหน่อย นะคะความห่างในที่นี้อาจจะเป็นการห่างในเชิงแบบ อืมลด ลาวาศอกลดคำพูดที่มันเอ่อสะเทือนอารมณ์นะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการ ประคับประคองเป็นช่วงเวลาของการอ่อนให้แก่กัน นะคะโอเคค่ะคลิปของชาวธาตุไฟก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ